ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ดราม่าแบงค์ธิติ รอดทหาร เหตุกระดูกสันหลังคด เคยผ่าตัดศีรษะ ชาวเน็ตสงสัยต่อยมวยได้ไง จากกรณีเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านหนุ่มแบงค์ธิติมหาโยธารักษ์ไปเกณฑ์ทหารที่บ้านเกิด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ณ เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น แต่หนุ่มแบงค์ไม่สามารถจับใบดำใบแดงได้ เนื่องจากการป่วยที่มีกระดูกสันหลังคดและผ่าตัดศีรษะ แพทย์ประจำหน่วยตรวจเลือด ถือว่าอยู่ในขั้นตอนการรักษาทางการแพทย์ ที่ยังไม่สิ้นสุดทำให้หนุ่มแบงค์ไม่สามารถเข้ารับการตรวจเลือกได้ จึงได้รับใบ สดสี่สิบสาม และหมายเรียกเพื่อให้มารายงานตัวอีกครั้งในเวลาต่อไป ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตท่านหนึ่งเข้ามาสอบถามด้วยความสงสัยว่า ถามด้วยความสงสัย กระดูกสันหลังคด ผ่าตัดสมอง เกณฑ์ทหารไม่ได้ แล้วต่อยมวยได้ไง ตอนต่อยไม่กลัวกระทบกระทั่งสมองหรอ จนกลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันที ทางด้านเหล่าแฟนคลับก็ออกมาปกป้อง เขาจะกระดูกคดจริงหรือไม่จริง เขาไม่อยากเป็น หรือเขาจะใต้โต๊ะมามันก็เรื่องของเขา เงินเขาชีวิตเขา ถ้ากูเป็นเขา แล้วกูเลือกได้ กูก็เลือกที่จะไม่เกณฑ์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวลีที่ทางด้านชาวเน็ตแห่กันเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้โพสต์ของหนุ่มแบงค์นะครับ ว่าเหตุใดถึงไม่ได้รับการตรวจเลือกการเกณฑ์ทหารทั้งๆที่ยังต่อยมวยได้ แต่ กลับมีเหตุผลของการที่มาแจ้งว่าไม่สามารถเกณฑ์ทหารได้เนื่องจากกระดูกสันหลังคดและก็ผ่าตัดศีรษะ